สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว ความคืบหน้าการก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ สไตล์หรูหรานิดหน่อยนะครับ ก็คือพื้นที่ก็ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ตาม ข้อจำกัดของที่ดินนะครับ ที่ดินมันแคบก็เลยช่วงเสาจะได้ประมาณ3.50 เมตรนะครับ อันนี้ ซึ่งปกติ ทั่วไปเขาจะช่วงเสาประมาณ4 เมตรนะครับ อันนี้ฝ้าภายนอกก็เริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ผมไม่ได้ทาสีนะครับ พอดีเจ้าของบ้านเขา ต้องการทาสีเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดเก็บปูกระเบื้องระเบียงด้านหน้าก็ส่งงานแล้วนะครับ เจ้าของบ้านเขาต้องการมีส่วนร่วมในการก่อสร้างนะครับ อันนี้ผมเริ่มติดบัวแล้วนะครับ บัวนี่ผมสั่งสำเร็จนะครับ ให้สั่งทำนะครับ แล้วเอามาแปะนะครับ เป็นบัว สองหยักนะครับ ส่วนอันนี้คือหยักปูนธรรมดานะครับ เอามาแปะนะครับ มาเดินดูรอบๆบ้านกันนะครับ อันนี้ก็รอบที่แล้วที่ นี่รอบที่แล้วที่ให้ดูกันนะครับ รอบที่แล้วยังโล่งๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ติดบัวนะครับ ผมว่าจะปีนไปให้ดูบนหลังคาหน่อยนะครับ แต่พอดีรื้อนั่งร้านออกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในบ้านกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอทำฝ้านะครับ ด้านหน้าทำฝ้าแล้วก็ ติดไม้ฝานะครับ ไม้ฝาก็เต็มแผงเลยนะครับ อันนี้ก็ไม้ฝาเต็มแผงนะครับ เดี๋ยวผมนัดช่างระเบียงช่างเหล็กมาเชื่อมราวระเบียงนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดต ความคืบหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ฝ้าภายในเป็นฝ้าหลุมนะครับ เหลือเก็บขอบนิดหน่อยนะครับ ห้องรับแขกนะครับ อันนี้เป็นวงกบ อย่างดีนะครับ อันนี้ ก็ในห้องครัวนะครับ อันนี้ผมจะปูเป็นกระเบื้องยางนะครับ กระเบื้องยางแบบ เป็นคล้ายๆลามิเนตนะครับ เตรียมทำความสะอาดพื้นนะครับ เพื่อจะปรับพื้นขัดมันนะครับ อันนี้ก็โซนต่อเติมหลังบ้านนะครับ ต่อเติมนี้ไม่ได้ รวมอยู่ในงานรับเหมานะครับ ตัวต่อเติมอันนี้เป็นงานเพิ่มนะครับ กับโซนจอดรถนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ จอดรถก็คือจะไม่ได้ทำฝ้านะครับ จะใช้เป็นฉนวน PU โฟมนะครับ ตัวหนานะครับ ก็จะดูเรียบๆเหมือนทำฝ้าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ช่วงเสาประมาณ 7 เมตรนะครับ ก็เลยต้อง ทำเป็นโครงทัดนะครับ เพื่อ จะได้ไม่ต้องใส่เสาตรงกลางนะครับ จะได้จอดรถ ได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นฝ้าระบายอากาศนะครับ ด้านข้าง อันนี้เป็นงานกระเบื้องที่เลือกมานะครับ ตัวกระเบื้องระเบียงผมใช้เป็นแบบแผ่นยาวนะครับ ก็โปรด รอดูติดตามความคืบหน้านะครับ อันนี้จมูกบันไดเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพื่อทนแดดทนฝนนะครับ อันนี้ก็ ผนังห้องน้ำนะครับ เป็นสีขาวลายอิฐนะครับ ลายร่องอิฐนะครับ อันนี้หลอดไฟผมใช้เป็นดาวไลท์แบบฝังนะครับ ไม่ได้ใช้ดาวไลท์ LED ตัวบางๆนะครับ ตัวนั้น มันจะซ่อมยากนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้แค่เปลี่ยนหลอด เจ้าของบ้านสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ อันนี้เป็นครัวภายนอกนะครับ ครัวภายนอก ก็จะทำเพิ่มทีหลังนะครับ แต่ว่ายังไม่ทำนะครับทำแค่บ้านให้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้ผมสั่งประตูหน้าต่างแล้วนะครับ รอประตูหน้าต่างมา ติดแล้วผมจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ตรงข้างๆมีสวนแตงกวานะครับ สวนแตงกวาของเจ้าของบ้านนะครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหลังคา ครัวต่อเติมนะครับ ผมทำแบบต่อไปตรงนั้นให้เนียนเลยนะครับ ตรงนี้เนื่องจากที่ผมทำต่อเติมมา เพราะว่าผมต้องการให้มัน เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวโครงสร้างหลักนะครับ ก็เลยเสนอไปว่าถ้า เขาจะต่อเติมแล้วทำไมไม่ทำพร้อมบ้านนะมันจะได้ไม่ต้องมา มีรอยร้าวมีรอยต่อนะครับ เขาก็เลย ยอมต่อมานะครับ ผมก็ การขายนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาน่าจะให้ทำแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะ หาช่างมาเก็บทีหลังนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน เป็นส่วนต่อเติมนะครับ อันนี้ก็น่าจะให้ทำแค่นี้นะครับ ต่อเติม เพราะว่าพวกนี้เดี๋ยวเขาน่าจะ คือเจ้าของบ้านเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ เป็นช่างสีช่างอยู่แล้ว ห้องน้ำนี่ก็เจ้าของบ้านทำเองนะครับ อันนี้ เจ้าของบ้านเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากจ้างผู้รับเหมานะครับ เพราะเจ้าของบ้านจะเป็นช่างสีนะครับ ช่างทาสี แต่ก็มีญาติๆที่สามารถทำงานปูนได้นะครับ อันนี้งานผมก็แค่เคลียร์ตัวบ้านให้จบนะครับ ส่วนตัวเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาเก็บกันเองนะครับ อันนี้ตรงฝ้าตรงนี้เดี๋ยวผมเอาตัวสมาร์ทบอร์ดมาปิดเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีช่างยังไม่ได้ปิดให้นะครับ ตัวงานเทพื้นรอบบ้านนี้ไม่มีในแบบนะครับ อันนี้ผมก็แถมให้นะครับ ก็ตกไปก็หลายหมื่นนะครับ ผมก็ลดแลกแจกแถมเต็มที่เลยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกไฟนะครับ ไฟฟ้านี่คือเราใช้เป็นแบบ ฝังดินนะครับ ไฟฟ้าฝังดินนะครับ ไฟฟ้าเราจะฝังดินไปขึ้นที่เสาต้นนู้นนะครับ แล้วก็ข้ามไปทางเสาไฟต้นใหญ่นั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังเร่งงานนะครับ จะได้ส่งมอบงานภายในเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้ทรายผมเตรียมมาไว้สำหรับเทปรับพื้นนะครับ เพื่อปูกระเบื้องยางยี่ห้ออินโนวานะครับ อันนี้บอกยี่ห้อ อันนี้สั่งจากโฮมโปรนะครับ ก็คือ แถมฟรีติดตั้งนะครับ ซื้อเราไม่ต้องติดตั้งเองนะครับ แค่หาช่างมาปรับพื้นขัดมันให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวการก่อสร้างเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ